สวัสดีครับวันนี้ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวกันอยากจะถามไถ่ว่าเป็นไงครับเมื่อผ่านมาวันอาทิตย์2วันมาแล้วนะครับสำหรับที่เมืองไทยนะครับ มีใครสนใจหรือว่า เราได้รับรู้ไหมครับถ้ามีก็ขอให้เราช่วยนำคนเหล่านั้นมาถึงพระคริสต์ต่อไปนะครับจะเป็นการอธิษฐานเผื่อเขามีรายชื่อหรือว่าจะเป็นการแนะนำเขาให้เขาเข้ามาสู่กลุ่มนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราเองจะมีโอกาสได้ทำงานประกาศพระเจ้าพระเจ้าด้วยกันต่อไปนะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันในสดุดีบทที่119ข้อ97ถึง104นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับว่าแม้ข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์วันยังค่ำพระบัญญัติของพระองค์กระทำให้ข้าพระองค์ฉลาดกว่าศัตรูของข้าพระองค์ เพราะพระบัญญัตินั้นอยู่กับข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์มีความเข้าใจมากกว่าบรรดาครูของข้าพระองค์ เพราะบรรดาพระโอวาทของพระองค์เป็นคำภาวนาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เข้าใจมากกว่าคนสูงอายุ เพราะข้าพระองค์รักษาข้อบังคับของพระองค์ ข้าพระองค์รั้งเท้าของข้าพระองค์ไว้จากวิถีชั่วทุกอย่างเพื่อปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ได้เลี่ยงจากกฎหมายของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงสอนข้าพระองค์ พระดำรัสของพระองค์นั้นข้าพระองค์ชิมแล้วหวานจริงๆ หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเมื่อถึงปากข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้ความเข้าใจโดยข้อบังคับของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์เกลียดชังวิถีเท็จทุกอย่าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราเข้าใจขอพระเจ้าทำ ชีวิตทำใจของเราเวลานี้ให้พร้อมที่จะรับฟัง ขอพระเจ้าหยุดทุกอย่างรอบข้างเราที่จะไม่เป็นสิ่งรบกวนเราในขณะที่เราเองจะ ใส่ใจอยู่กับพระเจ้าพระองค์เราอธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับเรามาดูพระเจ้าพระเจ้าอีกทีนะครับว่า ดาวิดบอกว่ากษัตริย์ดาวิดบอกว่าอย่างนี้นะครับแม่ข้าพระองค์รักพระธรรมพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์วันยังค่ำโอ้ถ้าเกิดเราพูดแบบเดวิดอย่างนี้นะครับข้อนี้ก็ พอแล้วนะครับก็คือว่ารักพระวจนะพระองค์นะครับ ภาวนาวันยังค่ำเลยนะครับ ใช้พระวจนะพระองค์อยู่ในปากนะครับร้องเป็นเพลงนะครับ ทำออกมาในชีวิตนะครับแล้วอย่างนั้นก็เป็นชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้าแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาดูนะครับว่าทำไมดาวิดถึงทำอย่างนั้นได้ถึงรักพระวจนะพระเจ้าได้ทำไมถึงภาวนาได้ทั้งวันนะครับเพราะว่านะครับข้อที่1นะครับก็คือ พระบัญญัติพระองค์นั้นทำให้กษัตริย์ดาวิดและทำให้เราด้วยนะครับจะฉลาดกว่าศัตรูนะครับ เพราะพระบัญญัตินั้นอยู่กับเราเสมอนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับข้อแรกที่เราจะ รับรู้จากการที่เราได้ใช้พระวจนะพระเจ้าอยู่กับเรา ภาวนาพระธรรมพระองค์เพราะว่าเราจะฉลาดกว่าศัตรูนะครับใครก็ตามนะครับที่คิดจะมาทำร้ายเราหรือว่าจะใช้วิธีการใดๆก็ตามที่เขาคิดว่าชาญฉลาดแล้วนะครับแต่ด้วยพระวจนะพระเจ้าจะทำให้เราฉลาดกว่าศัตรูของเรานะครับ อย่างที่สองครับเราเห็นว่าพระวจนะพระเจ้าทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งกว่าบรรดาครูของเราอีกครับ เพราะว่าเราเอาพระวจนะนั้นมาเป็นคำภาวนามาเป็นคำอธิษฐานของเราใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือเราจะมีความฉลาดความเข้าใจมากกว่าคนที่สอนเราอีกนะครับคุณครูนะครับถ้าคนเหล่านั้นไม่ยึดพระวจนะไม่เอาพระวจนะพระเจ้ามาภาวนานะครับเราจะมีความฉลาดมีความเข้าใจมากกว่าบรรดาครูของเราอีกครับ อย่างที่สามครับโอ้โหข้อนี้ เรามีความเข้าใจมากยิ่งกว่าคนสูงอายุครับ ก็คือผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับคนที่มีประสบการณ์มากมายนะครับเราจะมีความเข้าใจมากกว่าคนเหล่านั้นเพราะเรารักษาข้อบังคับของพระองค์ครับ เมื่อเราเห็นข้อดี3ข้อนี้แล้วนะครับ เราก็ควรที่จะ เอาพระวจนะพระเจ้านะครับมาภาวนามารักษามาใช้อยู่ในชีวิตของเราทุกวันใช่ไหมครับเพราะว่าการเดินทางของเราการที่จะก้าวเข้าไปในที่ต่างๆนั้นพระวจนะพระเจ้าจะช่วยรั้งเท้าของเราไว้นะครับเราคิดภาพรั้งเท้าไหมครับเวลาเราไปในป่านะครับเราก็มีกับดักใช่ไหมครับมีศัตรูที่วางแผนจะทำร้ายเรานะครับ แล้วพระวจนะพระเจ้ารั้งเท้าเราไว้ไม่เดินไปนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็น กับดักแบบอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นสถานที่บางสถานที่ที่เรากำลังจะเดินเข้าไปแล้วก็พระวจนะพระเจ้ารั้งเท้าเราไว้ครับ บอกว่าอย่าเข้าไปหรือทำให้เราคิด ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าสถานที่นี้ไม่เหมาะสมที่เราควรจะเข้าไปนะครับพระวจนะพระเจ้าจะรั้งเท้าเราไว้จากที่ที่ ไม่สมควรจะเข้าไปนะครับเข้าไปเจอการทดลองหรือว่าสิ่งใดๆที่ทำให้ชีวิตของเราอาจจะผิดพลาดได้นะครับ นั้นพระวจนะพระเจ้าจะรั้งเท้าเราไว้จากวิถีชั่วทุกอย่างนะครับเรามาดูต่อไปครับว่าหลังจากนั้นแล้ว พระวจนะพระเจ้าช่วยอะไรอีกครับ พระวจนะของพระเจ้านี่นะครับ พระเจ้าได้สอนเราทำให้เราไม่เลี่ยงไปจากกฎหมายพระองค์ก็คือยึดไว้ใช่ไหมครับ และเมื่อเราชิมแล้วเป็นไงครับข้อ103ครับบอกว่าพระวจนะพระเจ้านั้นหวานจริงๆครับ หวานจริงๆอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราอาจจะต้องพยายามชิมแล้วชิมอีกหลายๆครั้งนะครับเพราะว่าบางครั้งเราชิมแล้วมันอาจจะรู้สึกขมในตอนแรกนะครับ มันเข้ามา ขัดเกลาชีวิตเรานะครับจะเจ็บบ้างขมบ้างนะครับแต่ว่าเมื่อชิมแล้วเมื่อถึงปากแล้วครับเห็นไหมครับพระดำรัสของพระองค์นั้นหวานจริงๆเมื่อถึงปากข้าพระองค์นะครับอย่าให้พระวจนะพระเจ้าอยู่ อยู่ไกลๆยังไม่ทันถึงปากเลยนะครับก็บอกว่าขมแล้วก็เลยไม่ใส่ปากนะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เอาพระวจนะพระเจ้ามาใส่ในปากเรานะครับแล้วเราจะรู้ว่ามันหวานจริงๆนะครับเมื่อมันถึงปากของเราเมื่อช่วยเราล้างเท้าเราช่วยปกป้องเราจากสิ่งต่างๆที่ผิดนะครับ เอาละครับข้อสุดท้ายนะครับบอกว่าข้าพระองค์ได้ความเข้าใจโดยข้อบังคับของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์เกลียดชังวิถีเท็จทุกอย่างครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับหลายครั้งนะครับเราอาจจะมีเพื่อนหรือมีใครที่ พูดเรื่องเท็จให้เราฟังนะครับแล้วเรารู้แล้วคนนี้ประจำเลยขาประจำนะครับดังนั้นให้เราเกลียดชังวิถีเท็จนะครับอย่าเข้าไปร่วม ฟังหรือว่าพูดคุยในเรื่องความเท็จนะครับและหยุดยั้งมันไว้อย่าให้เราเป็นเครื่องมือของความเท็จนะครับ วันนี้พระเจ้าเองได้พูดกับเราหลายอย่างใช่ไหมครับ และพระองค์ได้บอกเราถึงประโยชน์การที่เราเองจะ จุ่มลงไปอยู่กับพระวจนะพระองค์ เอาพระวจนะพระองค์มาใส่ปาก ใส่ในชีวิตของเราทำให้เราฉลาดกว่าเข้าใจมากกว่าและทำให้เราได้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ ขอให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญภาวนาถึงพระธรรมของพระองค์นะครับ วันนี้ จริงไหมครับที่เราชิมแล้วเรารู้สึกหวานมากครับพระวจนะพระเจ้า ช่วยเรานะครับทำให้เราเองอยากจะชิมอีก อยากจะกลับมาอ่านพระวจนะพระเจ้าอีกในทุกๆวัน ที่พระวจนะพระเจ้าเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองได้รับ ประโยชน์ นะครับรั้งเท้าของเราไม่ให้เดินเข้าไปในที่ที่ไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ ที่ช่วยให้เราฉลาดกว่าช่วยให้เราดีกว่า ช่วยให้เราทุกครั้งที่ยึดพระวจนะพระเจ้าไว้นั้นจะระมัดระวังย่างเท้าของเราในการเข้าไปในที่ที่ไม่ดี ปกป้องชีวิตของเราจากสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายเราโดยเฉพาะศัตรูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางธุรกิจ หรือศัตรูในความเชื่อของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ความเข้าใจ และให้พระเจ้าพระเจ้านี้ กลมกลืนอยู่กับเราทั้งวันนี้เราจึงอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ